นะครับ วันนี้ก็จะมาดูกล่องเดินหอบคาบูนะครับนี่ นะครับ สามารถปรับช้าปรับเร็วได้นะครับ นี่ถ้าเราเปิดสวิตช์สวิตช์ผมก็จะต่อไว้ตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้คือกล่องทำงานนะครับ สามารถปรับช้าปรับเร็วได้นะครับ ตัวนี้ ต้องค่อยๆหน่อยนะครับ เพราะหัวนี้มันเปราะบางมาก นี่ สามารถปรับช้าปรับเร็วได้ นี่ครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะทำการสตาร์ทให้ดูนะครับ ตอนสตาร์ทเราก็จะปิดก่อนนะครับ เราก็สตาร์ทเลยครับ นี่ครับเราก็จะเปิดสวิตช์ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ ช้าเร็วก็อยู่ที่คนตั้งนะครับ นี่สามารถปรับกระแทกได้ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่เราก็ต้องควรหมุนตัวนี้ช่วยด้วยนะครับนี่ หมุนอากาศครับนี่ นะครับก็จะประมาณนี้ นี่อันนี้คือปิดกล่องครับ อันนี้ก็เปิด นะครับ ใครสนใจก็ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะครับ